นี่คือครูจอยครับ ครูจอยเป็นตัวแทนน้องใหม่ของพวกเรา ทุกๆวันหลังเลิกสอน ครูจอยจะหาเวลาเพื่อนำสินค้าจากแบ่งเบาแพลตฟอร์ม ไปส่งตามร้านค้าต่างๆ วันละล้าน สองล้าน เพื่อหารายได้เสริม และวันนี้พวกเรากับทีมงาน ได้พาครูจอยมาเปิดร้านใหม่ๆ และสอนเทคนิคการขายมากขึ้น ครูจอย แม้จะเป็นมือใหม่ของการขาย แต่ก็เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดี และก็เป็นคนในพื้นที่ เลยทำให้สนิทกับร้านค้าต่างๆ มากมายได้อย่างรวดเร็ว บางร้านเนี่ยครูจอยไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่ก็ใช้ความน่าเอ็นดู หรือว่าความสนิทชิดเชื้อ เรียกว่าแม่ คุณพี่ และก็ด้วยการที่ครูจอยเนี่ยยิ้มอยู่เสมอ เลยทำให้ร้านค้าต่างๆน่ะไว้ใจครูจอย และก็ยอมที่จะสั่งสินค้าครูจอย และนอกจากครูจอยแล้วเนี่ย เราก็ยังมีตัวแทนอีกมากมายที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ เพื่อนำสินค้าจากแบ่งเบาแพลตฟอร์ม สู่ชุมชนอีกด้วย และนี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่เราแสนภูมิใจ คราวหน้าเราจะพาไปพบกับใครอีก โปรดติดตามด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็นตัวแทนร่วมกับเรา สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแบ่งเบาแพลตฟอร์ม และสามารถสมัครตัวแทนร่วมกับเราได้แล้ววันนี้ ส่วนผมวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ หาธุรกิจที่ชอบกับแบ่งเบา เพื่อสังคมของการแบ่งปัน ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play